ซึ่งผู้ถือป้าย ประชาสัมพันธ์งานแข่งขันกีฬาสามัคคีสัมพันธ์ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วยจากตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ตามด้วยวงโยธวาทิตจากโรงเรียน นครขอนแก่นจากเทศบาลเมืองบ้านทุ่ม ตามด้วย ป้ายราชสีห์ตำบลสาวัตถีบ้านคอแดงใหญ่สำราญประกอบด้วยลูกๆซึ่งเป็นลูกสาวหลานสาวของกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยตำบลสาวัตถีทั้งนั้นอยากได้เป็นลูกสะใภ้หลานสะใภ้จองไว้ล่วงหน้า นี่เป็นกลุ่มสีเหลืองประกอบด้วยสี่ตำบลครับตำบลบ้านคอสาวัตถีแดงใหญ่และสำราญครับ ตามด้วย สีแดงราชสีห์ตำบล
โนนท่อน น้ำโนนศิลาโนนท่อนหนองตุมและ บ้านว่านะครับสีแดง สี สี โนนช้าง เบื้องจ้านา โนนช้าง เออ
โพยไม่ครบ โพยไม่ครบ
ง่ายง่ายตำบล
ขอบคุณนะครับสีแดง ท่านถือธงไตรรงค์หรือธงชาติไทยอันบ่งบอกถึงเอกลักษณ์ความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ทุกท่านเคารพธงชาติอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนี่คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลักที่เรา เชิดชูเคารพบูชาทุกท่านทุกคนครับ จากนั้นสีสวยน่ารักใครไม่รักก็อกหักราชสีห์ตำบล
สีฟ้านะครับประกอบไปด้วยบ้านเป็ดเมืองเก่าบ้านทุ่มและบ้านว่านะครับ
สีสวยน่ารักทั้งคนใส่ชุดและผู้ถือป้ายประกอบด้วยสมาชิกอปพร
สุดยอด
ถือธง ประจำ วันนั้นเป็นมงคลแห่งราชวงศ์ของเราทั้งนั้นครับขอบพระคุณครับสมาชิกอปพร
สุด สุดยอดตามด้วย อาเซียน
ครับจากสิบประเทศของกลุ่มอาเซียน
สิบประเทศ จำได้พม่าน้ำก้นเนี่ย
พม่า เวียดนาม เวียดนามสวยจองไว้ได้แต่ห้ามจับ
อันนี้เวียดนามแน่นอนเหลืองๆเนี่ย
สีเหลืองคืออะไรอ่ะ มาเลเซีย สิงคโปร์
ครับ
ตามด้วยพี่น้องบ้านเดียวกันครับ
ในส่วน ครับในส่วนของสีฟ้านะครับ
ตามด้วยสีฟ้า
ครับสีฟ้าตอนนี้ยังไม่หมดนะครับซึ่งขบวนอาเซียนประกอบด้วยไทย ลาวพม่ามาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามอินโดนีเซียนะครับบรูไน ฟิลิปปินส์และกัมพูชานะครับ
พี่น้องผู้นำตำบลบ้านทุ่มโดยเฉพาะบ้านม่วงตื่นนอนหรือยังเมื่อคืนนี้หมอลำปฐมบันเทิงศิลป์เจาะตา <laughs> ขอบคุณนะครับท่านที่ทอสังขารมาร่วมในวันนี้ครับขอบคุณครับ
บ่ได้อยู่ บ่ได้อยู่แต่เศร้าเฝ้าจะลูกบ้าน
ครับในสีฟ้าครับสีฟ้า สีฟ้าผ่านครับ ต่อไปครับ สีม่วงครับ
ประกอบไปด้วยประกอบไปด้วยบึงเนียมนะครับโคกศรีพลับ
สุดท้าย
ท่าพระและดอนหัน
แม่เสื้อสีเสื้อม่วงกับคนเนี่ยสีช่างเข้ากันเข้ากันเนาะ <laughs> ว่ายืนยืนนานครับยืนนานนี่ สีนี้น่าจะได้รางวัลนะว่าสีกับสีสีผ้าสีเนื้อเนี่ยเข้ากันเข้ากันเข้ากัน